ครูมา
ไป
คุณพระ
เธอกำลังอาบน้ำแปรงฟันอยู่เหรอ ว่าแล้วต้องเจอแบบนี้ตอนเรียนออนไลน์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรียนออนไลน์วันแรกยังไงก็ปรับตัวกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ใครเบื่อภาษาไทยรับรองจะรักภาษาไทยทันทีเนี่ย เรียนสนุกต้องเรียนกับครูโอมเท่านั้น อ่ะมหกทับห้ารายงานตัวกันหน่อยเร็ว ชูมือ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 อ่ะ ถ้าผู้ปกครองถามว่าเรียนอยู่ไหมบอกว่าเรียนนะครับผม ไม่ได้มาเต้นนะ โอเคครูจะเช็คชื่อแล้วนะ อ่าพรพันธ์ยกมือ
มาค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะครูมีหมาด้วย
พรพันธ์เลี้ยงหมาด้วยนะครับผมสุดยอด อ่ะปรบมือให้พรพันธ์หน่อยเร็ว สุดยอดมากเลยทีเดียว อ่ะยาวไปยาวไปยาวไป ฮันธรณี
มาค่ะ
ปอชดา
มาค่ะ
พันธนาการ
มาครับ
เบญจา
มาค่ะ
ปัสสวนี อลงกรณ์ มาไหม
เอ้าเดี๋ยวนะ ชื่อครูไม่ใช่เห
มาไหม
ชื่อครูค่ะ
รอ
ชื่อ
อ๋ออ๋อชื่อครูไอ้ทายเด้อเช็คชื่อตัวเองก็ได้มามา
ชื่อครูค่ะชื่อครู
พร้อมแล้วกลับมาเรียนกันเลย เรียนออนไลน์เน็ตช้าเว็บไซต์กระตุกเรียนสนุกลุกนั่งสบายครับผมวันนี้อ่ะยาวไปยาวไป
ไป
วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการตลาดกันนะทุกคนการขายของเนี่ย
ครูคะ
อะไรนะครับ
หนูขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะครู
เพิ่งเรียนจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเหรอครับ
เปล่าค่ะครูหนูขอเวลาสองนาทีค่ะก่อนจะเข้าเรียนได้ไหมคะครู
อ่ะอ่ะได้ได้ได้ครูให้หนึ่งนาทีนะ
นะคะ ได้ได้ค่ะครู
อ่าโอเค
มาจ้ามาจ้าเพื่อนๆมหกทับห้าทุกคนวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอก่อนจะเรียนออนไลน์ทุกคนกล้วยกรอบจ้าทุกคน
เดี๋ยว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  อะไรนะขายกล้วยกรอบตอนเรียนออนไลน์เนี่ยนะ
กล้วยกรอบค่ะครู ใช่ค่ะครู เนี่ยหนูอยากให้เพื่อนๆได้กินตอนเรียนมันอร่อยมากครูเมื่อกี้หนูกินแบบ หนูเคี้ยวจงตรงปากซอยอ่ะดังไปถึงหน้าปากซอยเอ๊ะหลังปากซอยหรือหน้าเออนั่นแหละค่ะครูมันดีมากค่ะครูมันอร่อยมาก
โอ้
ใจป่ะคะ
เออนี่ขยันจริงๆนะ
อุ้ย
สนใจไหมคะเพื่อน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 
อ่ะโอเคโอเคครู
น่ากินจังถุงเท่าไหร่อะถุงเท่า
ไป
ครูเปิดตลาดให้พอชดาเลยอ่ะขายเต็มที่เลยหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีขายเลย
ไหร่
ถุงละยี่สิบห้าเพื่อนเพื่อนสองถุงห้าสิบ
ถุงละเท่าไหร่ โอ้
ใช
ถูกมาก
เออเออถูกอะถูกอะ
่
งั้นเอาหกถุง
มันหกถุงเลยเหรอพันพัน
เราเอาสิบถุงเลย
โอ้โห
โอ้โหย
อุ้ยหก
ฉันเอาหนึ่ง
ฮะหนึ่งหนึ่งถุงเองเหรอ
หนึ่งลังหนึ่งลังหนึ่งลัง
โอ้โห
หนึ่งลัง
โอ้โห
หนึ่งลังเดี๋ยวเดี๋ยวปอเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อยากได้คะแนนไหม
อยากค่ะครู
อ่าไม่ต้องขายให้เพื่อนขายให้ครูครูเหมาหมด
อ้าว
อ้าวก็ไม่ได้คิดนะสิของเหมาเราจะไปขาย
เลย นักเรียนนักเรียนฟังดีๆครูจะเอาไปขายต่อเพื่อหาเงินมาใช้ชีวิตประจำวันของครูและชีวิตนักเรียนจะได้ดีขึ้นเข้าใจตรงกันนะ
อืม มันงงๆนะคะ
เดี๋ยวพวกเธอก็ไปซื้อต่อครูไง
คือช่วยนักเรียนแต่ชีวิตครูจะ
เออนั่นนั่นเห็นไหม
ฉันขายให้ครูก่อน
ดีขึ้น
พอชนะเธอเยี่ยมมากเทอมนี้เธอเอาสี่ไปเลยแล้วกันเธอฉลาด นักเรียนต้องรู้หน้าที่ของการเป็นพลเมืองดีของคนไทยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันธรณีข้างหลังเธอคืออะไร
background ไงคะครูสวยไหมคะ
มันทำไม่ได้
อ้าว
เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วรีบเปลี่ยนเร็ว นั่น
มันไม่ได้ใช่ไหมคะ
พัฒนาการเธออีกคนนึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนรีบเปลี่ยนเร็วนั่นหันธรณี อันนี้ก็ไม่ได้
ครู
เราเรียนหนังสืออยู่เดี๋ยวโรงเรียนครูจะปิวดูพรพันธ์เป็นตัวอย่างสิเดี๋ยวเดี๋ยวปชดาเธอไปเธอเป็นไร
หนูเห็นเพื่อนแปลกๆอ่ะหนูก็ว่า
ฮะ
เราเห็นเพื่อนแปลกๆหรือว่าเราแปลกๆตอนนี้ปัสสาวะนี
โอเคครับ
เราไปเรียนเราไม่ได้ไปเที่ยวต้องดูเบญจาเป็นตัวอย่างเขาไม่มีเขาไม่ได้เปลี่ยน background ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อไม่ค่ะหนูเปลี่ยน background ไม่ได้
ถ้าคนนี้คนนี้ก็เปลี่ยน background เปลี่ยน background เปลี่ยน background เดี๋ยวครูก็เปลี่ยนเองซะเลยเนี่ย
ครูเปลี่ยนสิคะลองดูค่ะ
เปลี่ยนสิคะครู
ครูประชด
เปลี่ยนเลยค่ะ
เออครูประชด
ครูประชดหรือว่าครูอลงกรณ์คะเนี่ย
เอา
บอกว่า
งงนะเนี่ยงงหมดเลย
อืมงั้นเอางี้สอนกันเองเรียนกันเองครู
งงค่ะ อ้าว
อ้าว
ไม่
อ้าว
สอนแล้ว อีกสิบห้านาทีจะหมดคาบแล้วนะเดี๋ยวครูจะสั่งการบ้านเป็นรายงานนะทำมาด้วย
ครูครูคะครูคะพรพันธ์ไม่กระพริบตาเลยค่ะครู
อะไร ตั้งใจเรียนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยออนพัน
เป็นไรอ่ะนิ่งมากค่ะครู
พรพันธ์อยู่ไหมเนี่ยเอา
อันนี้เขานิ่งอันนี้เขาทำท่านิ่งหรือว่าเขาเป็นรูปอะไรฮะคาบนี้เลิกเลยแล้วกันแล้วก็ไปทำรายงานมานะอ่ะ
นิ่งมากเลยครับ
ค่ะครู
โอเคครับ
เลิกเรียนได้เลิกเรียนได้
สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
คุณจะจ้องหน้าพรพันธ์นั่นแหละเอาไปเอาไปพรพันธ์ พรพันธ์เอ้ยลูก พรพันธ์ พรพันธ์
หมดเลยครูคะหนูยังเรียนอยู่นะคะเมื่อกี้หนูตั้งใจฟังครูเลยนะคะไม่ได้ดูหนังเลยค่ะครู
อ่าแล้วครูสั่งการบ้านอะไรทำอะไร
เออ ให้ ไปคุยกับแม่ ค่ะ
ไปคุยกับแม่ไป ไปเลยไปคุยกับแม่เลย
ไปคุยกับแม่ใช่ไหมคะ
เออไปเลยไป พรพันธ์ขาดวันนี้
คือแล้วค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยทุกคน
คะ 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 คะ
เบญจา
นะคะ
ครูนึกว่าผีทำไมไม่เป่าผมแต่งตัวให้เรียบร้อยอันนี้แต่ละคนที่เพิ่งตื่นเพิ่งอาบน้ำกัน
อะไรนะคะครูไม่ได้ยินนะคะ
ก็ปิดก่อนเออปิดก่อน
ไม่ได้ยินค่ะ
เรียนก่อนเดี๋ยวค่อยเป่าปิดหรือยัง
โอเคค่ะ
เออโอ้โหแต่ละคนสงสัยจะนอนดึกเวลาเรียนแต่งตัวให้เรียบร้อยเหมือนเหมือนเหมือนคุณครูนี่ เข้าใจไหม แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนคุณครู อะไรนะมีอะไรนะลูกอ๋อมัดเชือกรองเท้าแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา ไหนว่าเรียบร้อยกันนะเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูเกงขาสั้นคืออะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครู
ทำไมใส่ส้งอ่ะ
ครูข้างบนใส่สูทแต่ข้างล่างใส่ขาสั้นเหรอแคปไม่ทันนะเมื่อกี้
ยังไม่มีใครมาอีกเหรอเนี่ยสายไปห้านาทีแล้วนักเรียน
ครูมาแล้ว
นักเรียนมาเรียนได้แล้ว
มาแล้วค่ะครู
มาแล้วครู
ครูไม่รู้จะดูใครก่อนดีอันนี้แต่งตัวมาเรียนหรือว่าจะไปงานคอสเพลย์กันครับเนี่ย
มาเรียนสิ
มาเรียนสิครับ
มาเรียนออนไลน์ค่ะคร
มาเรียนค่ะ
ู
อ้าวแล้วพรพันธ์หายไปไหนแล้วเนี่ยพรพันธ์พรพันธ์
อ้าว
ว้าย คุณพระ คุณพระ คุณพระ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเบญจาหายอ่ะ
เบญจา
มาก่อนเบญจามาก่อน
โป๊เหรอ
โอ๊ย ปวดด่า
เบญจาโต๊ะหัก
ฉันได้ยังไง
โอเคเมื่อกี้เบญจาคือครูกำลังจะเห็นว่าพรพันธ์แต่งตัวสวยมากครูครูเป็นแฟนคลับของเนซึโกะไงทีนี้เดี๋ยวครูให้คะแนนพิเศษเลยเธอแต่งตัวแบบดีมากเนซึโกะครูจะปกป้องเธอเองคะแนนเข้าห้องเนซึโกะเอาไปสิบคะแนนนะวันนี้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะครู
อะไร
แล้วหนูล่ะคะ
อ่ะ
โอ
ขอบ้คุณค่ะ
วันหลังให้ไปดูดาบพิฆาตอสูรแล้วแต่งตัวมานะครูไม่ใช่ชอบการ์ตูนแต่ครูให้คะแนนเพราะว่าครูอยากให้นักเรียนแต่งตัวดีแค่นั้นแหละอืม แห่เมื่อกี้แห่แห่เมื่อกี้เอาไปสิบคะแนน
ฮะ
ฮะ
เห็น
อ่ะ
เอ๊ะ
นี่แหละสัตว์เลี้ยงของฉัน
สวัสดีเร็ว
เดี๋ยวพวกแก
อะไร
ไหน
คอยดูสัตว์เลี้ยงฉัน
อะไรฮันธรณีไหนเอามาโชว์
ไหน
ไหน
ซิ
ไหวไหมล่ะ
อุ้ย
ไหวไหม
โอ้โห
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ใจเย็นๆลูก โอ้
โอ้ทำไมตัวใหญ่จังเลย
โอ้ ครูพักแบบครูพักแบบเฮ้ย ครูพักเบรกแป๊บเดียวเองหมาแมวปลาอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยหลายคนครูเข้าใจนะแต่คนเนี้ยคนเนี้ยเบญจาเนี่ยเธอเลี้ยงปลากระป๋องหรือเธอหิว
ปลาเป็นๆนี่แหละค่ะปลาทะเลผมเพาะอย่างดี
โอเคพร้อมเรียนหรือยัง
พร้อมค่ะ
ถ้าเรียนไม่รู้เรื่องน่ะให้หมาให้แมวช่วยจำด้วยนะงั้นน่ะ
ค่ะ
เออมาเรียนต่อเลยมา
ค่ะ ตอนนี้ช่วยจำด้วยนะคุณครูจะสอนแล้ว
เอ้ย ฟังฟังครูหน่อยฟังครูหน่อยเออ
ด้วยฟังครูด้วย
Hello, it's me.
เก่งจังเลย
เราเรียนมาครึ่งชั่วโมงแล้วครูเห็นอะไรบางอย่างก็คือทุกคนดูเก่งไปหมดเลยเอาอย่างนี้ ให้เราเนี่ยนึกว่าอยู่บ้านของตัวเองอยากทำอะไรก็ทำทำตัวตามสบายสบาย
โอ้ทำตัวตามสบายได้เลยเหรอคะครู
ได้เลยแต่ต้องตั้งใจเรียนก็พอ
ไม่เก่งไม่เก่ง ทำตัวตามสบายนะคะทุกคนครูบอกว่าอย่าเก่งให้เหมือนแบบอยู่บ้านตามสบายชิวๆทุกคน
กลิ่นลอยมาถึงนี่เลยอ่ะ
ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
อ๋อเธอก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
พรพันธ์เธอทำอะไร
ก็หมูกระทะเลยคะครู
เวลาเรียนเนี่ยนะ
ครูบอกว่าทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้าน อันนี้ก็สบายดีนะคะครู
มันก็สบายเกินงั้นทุกคนก็ทนเรียนไปก่อนแล้วกันนะ ไม่เป็นไรหรอกครู ครูก็จะตั้งใจสอนแล้วกันนะโอเคการถนอมอาหารเนี่ยมีหลายวิธีวิธีแรกก็คือการการเอาไปย่าง
เฮ้ย
เอาไปย่าง
ใช่เหรอคะ
ครูน่าจะ
แล้ว
ถูกแล้วเหรอ
สุกแล้วค่ะครู โห อร่อยมากค่ะครู
โอ้โหพรพันธ์ฉันหิวตามเลยอ่ะ
นั่นแหละพรพันธ์เอ้ยเอาอย่างนี้ครูพักเบรกแล้วให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปก่อนนะนะ
อ้าวครูไปไหนคะ
แล้วครูไปไหน
อ๋อครูปวดท้องเดี๋ยวครูไปห้องครัวแป๊บนึงนะ
ปวดท้องแต่ไปห้องครัวคืออะไร เฮ้ยแกครูมาห้อง
ครัว
เอาครูอยู่บ้านมาห้องครัวได้ยังไง
มาจากไหนเนี่ย
พรพันธ์เจอ
โอ้โห
ไปหลายซอยมา
แกหายไปไหน
โฆษณาไปไหนอ่ะ
โฆษณาไปไหนอ่ะ
อาหารบ้านเธอเด็ดจริงๆนะ
อร่อยเนาะให้บอกเลย อ้าวโฆษณามาได้ยังไง
ส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีอ่ะ
เอาคนค่ะ
มานั่งกินมานั่งกิน ดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวอย่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
นักเรียนได้ยินเสียงอะไรป่ะ
เสียงอะไรคะ
โอ้โห
โอ้โหเสียงอะไรคะ
ปัสสาวนีหลับ
ตื่นเร็วตื่น
ปัสสาวนี
ตัวนี้
ตื่นโย
ตื่นได้แล้ว
ไม่ยอม
ครูจะหักคะแนนนะ
น่าจะหลับลึกน่าจะหลับลึก
จะตื่น
เอาอย่างงี้ครูฝากอันนี้ไปปลุกแล้วกันนะอ่าพรทาน
ค่ะครู อ่ะ ฮันธรณี
โอ้โหยังก้นอยู่เลยเนี่ยฝากหน่อยฝากหน่อย
โอเค
ดังมาก
พัฒนาการอะรับเร็ว
โอ้โห
รชดาฝากต่อด้วย
โอ้ยยังกลเสียงดังเลยอ่ะ
อ๋อได้
อืม
เออ
ฝากด้วยฝากด้วย
อะไรนะเบนจา เออเอามาเร็ว
อ่ะ เบนจาจัดการเลย
ฟรีให้ฟรี
ปัสสาวะด
เดี๋ยวโดนหักคะแนนนะ
ีเธอหลับเธอหลับเธอหลับในเวลาเรียนเนี่ย
ฝากมา
พรพานมาไหม
มาค่ะครู
พัฒนาการ อ้าว
โอ้ยพัฒนา
พัฒนาการ เธอกำลังอาบน้ำแปรงฟันอยู่เหรอ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนไหมอันนี้คือเพิ่งตื่นอาบน้ำแปรงฟันก็ยังเรียนได้เนาะตอนแรกนึกว่าเป็นแค่พัฒนาการอย่างเดียว ทุกคนแต่งหน้าหวีผมกัน
อะไรนะ เรียนออนไลน์อยู่
ยังไงก็กดไลค์ให้พัฒนาการด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกคนเลยนะครับนะ